อืมยังท่วมอยู่ครับ ว้าว ศูนย์ถ่วงล้อ รับสมัครลูกค้าหนึ่งคน โอ้ ลูกตาเลยเว้ย ยาวเหยียด จริงแก้ง่ายเรื่องน้ำท่วมอ่ะก็ใส่ท่อระบายน้ำเหมือนท่อปลาแค่นั้นก็จบครับ เออใส่ไปสักร้อยกิโลเลยก็จบแล้ว มันจะได้ไม่ต้องไหลเข้าเมืองก็ต่อท่อเหมือนท่อปลาครับ ง่ายๆเองลงทุนไม่กี่บาท ต่อสักร้อยกิโลอ่ะนู่นไปถึงไหนก็ได้ที่น้ำมันต่ำลงคลองตรงไหนก็ได้แค่นั้นก็หายแล้วน้ำท่วม ไม่ทำกัน ไม่เข้าใจง่ายๆไม่ทำ ต่อท่อยาวๆครับเหมือนท่อน้ำประปานะครับ ไปสัก กี่กิโลก็ได้ไปหาที่ต่ำอ่ะแค่นั้นก็น้ำก็ไม่ท่วมแล้วครับ ไม่ต้อง ทำอะไรมันยุ่งยากด้วย